สุข ชั่วครู่ชั่วยาม พระพุทธศาสนา ถือว่าความรักของสามีภรรยาที่แสดงต่อกัน คือความสัมพันธ์กันนั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตการครองเรือน ถ้าหากถูกต้อง ถูกศีล ถูกธรรม ถูกกฎหมาย แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ควรหมกมุ่นในเรื่องนี้กันเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้มีขอบเขตจำกัด คือเพลิดเพลินในช่วงสั้นๆ แต่มีผลกระทบยาวนาน จึงไม่ควรบริโภคกามอย่างขาดดวงปัญญาและขาดคุณค่า เพราะสิ่งเหล่านี้มีทุกข์มีโทษเจือปนอยู่ ความสุขที่เกิดจากการสัมผัสนั้น เกิดขึ้นในช่วงสั้นๆ แค่ระยะเวลาไก่กระพือปีกเท่านั้น ไม่นานก็เบื่อหน่าย ส่วนผลที่ตามมาคือความหึง ความหวง ความห่วง การนอกใจ การทะเลาะเบาะแว้ง ความเห็นไม่ลงรอยกันเป็นต้น เราควรทำให้ถูกหลักการบริโภคกาม คือบริโภคแต่พอดี ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ให้สำรวมในกาม คือยินดีเฉพาะในคู่สามีภรรยาของตน ถ้าหากเกินกว่านี้ เขาเรียกว่ามักมาก ก็จะทำให้มากไปด้วยปัญหา มีผลในสังสารวัฏ พระพุทธศาสนาถือว่าเพศสัมพันธ์เป็นของสูงส่ง มิใช่ของสัมสอน เป็นทางมาเกิดของบุตรธิดา เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ และไม่ควรหมกมุ่นกับความสุขชั่วครู่ชั่วยามนี้ เพราะจะมีผลข้างเคียงตามมาอีกมากมาย ในปัจจุบัน วัยรุ่นมีค่านิยมเรื่องวันแห่งความรักตามกระแสสังคม อย่างเช่น วันวาเลนไทน์ ซึ่งตามประวัติแล้ว เขาต้องการให้รักเพื่อนมนุษย์ แต่คนรุ่นใหม่ตีความหมายพลาดไป แล้วก็สร้างค่านิยมใหม่เรื่องความรักและการมีความสัมพันธ์กัน โดยที่ยังไม่ตกลงนับถือกันเป็นคู่ชีวิต หรือทำเพื่อความสนุกสนาน ถือว่าเป็นค่านิยมที่ผิดทีเดียว เพราะความรักเป็นของสูงส่ง มิใช่ของสัมสอน เหมือนดังที่สัตว์บางประเภท ประพฤติอยู่เป็นปกติ ในการแก้ไข เราต้องเลิกค่านิยมนี้ และชักชวนกันศึกษาธรรมะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจถึงโทษ ความผิดศีล ผิดธรรม แม้กระทั่งผิดกฎหมาย ส่งเสริมค่านิยมที่ถูกต้อง บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อบิดามารดาและสังคม แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องกามารมณ์ หรือสิ่งที่พาให้ใจไขว้เขว ฟุ้งซ่าน เพียงเท่านี้ชีวิตก็จะมีคุณค่าและเป็นแบบอย่างที่ดีของโลก เพราะหากเรามีความรักที่แท้จริงให้แก่กันและกัน เราย่อมมีความสุขุมเพียงพอที่จะเก็บรักษาสิ่งสำคัญนี้ไว้ เพื่อคนสำคัญของเรา ในโอกาสที่ถูกทำนองครองธรรม และไม่เป็นการทำร้ายหรือทำลายกัน วันแห่งความรักแท้จริงแล้วคือวันรักนวลสงวนตัว ตามเจตนารมณ์เดิม ว่าเป็นวันที่แสดงความรักแก่เพื่อนมนุษย์ แสดงความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ แต่ในเมื่อยุคสมัยได้บิดเบือนเจตนารมณ์ดั้งเดิม ได้กลายเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์ไป เราก็ต้องช่วยกันนำกลับไปสู่จุดตั้งดั้งเดิม คือสร้างความเข้าใจและแบบแผนอันดีงามขึ้นมาใหม่ แม้แต่การทดลองอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงานนั้นก็ไม่ถูกหลักวิชา เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ แสดงให้เห็นว่ายังขาดความเข้าใจว่าความรักมีเพื่อสิ่งใด ชีวิตคู่ไม่ใช่ของลองเล่น แต่เป็นสิ่งสูงส่ง เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ ที่จะให้กายละเอียดได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบารมี และยกฐานะของเราจากแฟนเป็นสามีภรรยา เป็นบิดามารดา เป็นครู เป็นเทวดา กระทั่งเป็นพระพรหม พระอรหันต์ในบ้าน ยกระดับไปตามขั้นตอน อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา ความรักไม่มั่ว ความรักต้องกลับกลายเป็นสิ่งด้อยค่าเมื่อถูกครอบงำในความต้องการทางเพศ และการมั่ว สนุกสนานในกามารมณ์ พฤติกรรมมั่วรักกันระหว่างบุคคลนี้ เริ่มต้นตั้งแต่การไปเที่ยวเตร่ ดื่มสุรา เสพยาเสพติด เล่นการพนัน นักศึกษาหญิงบางคนอยู่ห่างไกลบิดามารดา เช่าหอพักอยู่ใกล้สถาบันการศึกษา เมื่อมีโอกาสจึงชวนเพื่อนๆมามั่วสุม คิดไปเองว่าการมีประสบการณ์ทางเพศในวัยเรียนเป็นเรื่องเก่ง โก้ เก๋ และก็เป็นที่ยอมรับ คนที่ไม่มีประสบการณ์จะไม่ได้รับการยอมรับเข้ากลุ่ม นี่เป็นพฤติกรรมของผู้ที่ยังมีเวรกาเม คล้ายสัตว์ต่างๆที่ทำเช่นนี้เป็นปกติ สาเหตุหลักก็คือการที่ตนเองไม่มีหลักยึดของจิตใจ หรือมีอยู่แต่ไม่รับมาเป็นที่พึ่งที่ระลึกและปฏิบัติ รองมาคือเพื่อน สภาพแวดล้อมในสังคมและก็ปัญหาครอบครัว วิธีการแก้ไขคือ ต้องเริ่มตั้งแต่การอบรมเลี้ยงดูโดยพ่อแม่ ส่วนหน่วยงานของภาครัฐ สามารถช่วยได้ในเรื่องของสังคมโดยรวม สื่อมวลชนทุกประเภทต้องกวดขัน และครูอาจารย์ก็ควรเอาใจใส่ ให้การสั่งสอนศิษย์ในเรื่องนี้ โดยเฉพาะตัวเด็กเองต้องมีจิตสำนึกที่ดี การเข้าวัดศึกษาธรรมจึงเป็นที่สิ่งที่พึงกระทำ และควรเริ่มตั้งแต่เยาว์วัย เพื่อให้ทราบความเป็นจริงของชีวิต เข้าใจถึงโทษที่เกิดขึ้น ทั้งในภพนี้และภพหน้า รวมถึงความเสื่อมที่จะเกิดขึ้นกับทั้งร่างกายและจิตใจ แม้นกก็เป็นครูได้ สัตว์บางชนิดก็ยังรู้จักรักกันอย่างถูกต้อง อย่างนกข้างกุฏิของหลวงพ่อ มันมีคู่ชีวิต เป็นนกกระรางหัวขาว มากินอาหารแล้วก็พาคู่มาจับอยู่ข้างหน้ากุฏิ เหมือนมันดูแลซึ่งกันและกัน ทำความสะอาดให้กันและกัน นกก็มีหัวใจ แสดงความรักที่มีต่อกันให้เห็น วิธีการก็คือมันจะมาเป็นคู่กัน แล้วมาเกาะที่ราว ตัวผู้ที่อยู่เคียงข้างก็ไปคาบใบไม้มา คล้ายกับจะให้เป็นของขวัญ เหมือนคนเอาแหวนเพชรมาฝาก มันจะกระพือปีกขยับเข้าไปใกล้ตัวเมีย ฝ่ายตัวเมียก็กระเถิบออกถอยไปนิด มีลีลาที่น่ารักน่าเอ็นดู ตัวผู้ก็ขยับปีกเข้าไปและคาบใบไม้มาให้ ถ้าตัวเมียพึงพอใจก็จะนิ่ง แล้วตัวผู้ก็ทิ้งใบไม้เพื่อมาทำความสะอาดให้กัน ซึ่งจะทำแบบนี้ตามฤดูกาล เป็นเวล่ำเวลาไม่พร่ำเพรื่อ ไม่เช่นนั้นบ้านนี้นกคงเต็มวัด เวลามีพยานรักด้วยกัน ก็จะช่วยกันเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ไปทำรังกันที่ตะกร้ารถจักรยาน จนหลวงพ่อต้องเอาแผ่นสังกะสีมากั้นให้ เพื่อไม่ให้แมวบุกรุกเข้าไป จนกระทั่งลูกๆของมันโตขึ้น มันก็พากันมาหาหลวงพ่อ มาแนะนำตัว พาลูกมาอยู่ข้างหน้า กระพือปีกขยับยิกยิก โดยมีพ่อแม่อยู่ข้างหลัง ดูสิว่าความรักของนกจะขนาดไหน น่าชื่นชมมาก สูงส่งจริงๆ กระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจ ยังรักกันแน่นแฟ้นไม่ยอมเปลี่ยนคู่ แม้ฤดูกาลจะเปลี่ยนไปแล้ว มนุษย์ยุคนี้ควรจะต้องหันกลับมาศึกษา โดยเฉพาะวัยรุ่นทั้งหลาย จะต้องเรียนรู้ รู้จักพวกนก แล้วเราจะเห็นได้ชัดว่า บางอย่างที่ดีๆ เราสามารถเลียนแบบและนำมาถ่ายทอดได้ แม้นกก็เป็นครูให้แก่เราได้ทีเดียว